เห็ดผึ้งแดงครับ อยู่ข้างต้นกอต้น โอ้เห็ดผึ้งแดงต้นนะครับโอ้ดอกงามๆเลย อืมเห็ดระโงกเหลืองครับ อืมอย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผมพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ เบิ่งเห็ดชุดแรกเขาเลยครับเห็ดชุดแรกเขาเป็นเห็ดเผิ่งหวายครับ ไข่เห็ดระโงกครับ มันกำลังสิเกิดครับ ไข่น้อยมันก็ต้องเอาเด้อครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเขาบ่เอาคนเพิ่นขึ้นมาที่หลังเพิ่นก็เอาคือเก่าแล้วครับ มีบางท่านคือบ่จงไว้ให้มันใหญ่จังมาเก็บเอามือหลังท่าน <laughs> จงบ่ได้ดอกครับเพิ่นมาที่หลังเพิ่นก็เจ็บคือเก่า เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งชาติครับ เห็ดนาแลใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้แจ้งแล้วล่ะครับเราก็มาลุ้นเห็ดนำกันต่อไปครับ เห็ดผึ้งนกยุงครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้อวบๆงามๆเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ผึ้งนายูครับ <laughs> โอ้ปีนท้องเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบๆกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาโคกสะพานหินนะหลังจากที่เฮาบ่ได้มาเลาะ โดนเติบอยู่ครับให้บ่าวดอนขึ้นมาเลาะ กะว่าเห็ดกำลังสิออกครับมื้อนี้เฮาก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวดอนนี่เก่าแล้วครับวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะเบิ่งเลยครับ
สวัสดีครับ เอาเบิ้ง
โชว์เห็ด
เบิ้งเห็ดพี่น้อง
ครับ
<laughs> เก็บแนมไว้เห็น
เห็ดก็ยังบ่ปานใดครับมื้อนี้ สิหมานบ่หมานจังใดก็จังลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเด้อครับอย่าฟ้าวหนีอย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันมื้อบ่ได้เห็ดเนี่ย เบิ่งให้ละยาวๆเนี่ย <laughs> ไปครับลุ้นเลย เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลครับ อืมเห็ดระโงกเหลืองครับ ระโงกไข่หนึ่งครับ ระโงกขาวบานหนึ่งครับ เห็ดนาขาวครับ ระโงกไข่หนึ่งครับโอ้ท่านได้ตันอยู่กิ่งเคาะแล้ว เห็ดเพิงชาติครับ ได้ละโงกขาดสารดอกหนึ่งครับละโงกจิ๋ว เห็ดละโงกเหลืองบานครับเอาได้บ่น้อเนี่ย ได้อยู่ตัวละครับ อืม ละโงกเหลืองนี่มันกรอบครับกรอบหลายๆเลยอืมต่อด้วยเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขม ผึ่งขมหรือเห็ดผึ่งแง่ล่ะครับเนี่ย สองดอก ละโงกเหลืองครับ มึงสองดอกนี่น้อยๆนะครับบ่เอาดอก เออ ไว้เป็นเชือก นาแลครับ เอ๊ะดอกนึง เห็ดละโงกอีกจุ่มนึงครับนี่แหละละโงกสะพานหินนะเป็นตะลิโตนเนาะครับเนาะ มันขาดสารหลาย ละโงกอีกไข่หนึ่งครับ เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ เพิ่งขมครับ โอ้มื้อนี้เห็ดห้างครับ มาเด้อคนเอ้ย แต่เห็ดละโงกจุ่มหนึ่งบานงะงะ เห็ดเพิงดังแหครับ กินขมอำล้ำดีครับเนี่ยขมแซ่บดีเคี้ยวกึบกึบกึบครับนะ เพิงดังแห โอ้ชมบรรยากาศไปก่อนครับมื้อนี้เห็ดห่างคักกว่ามึง เอาบรรยากาศก่อนมื้อนี้เห็ดจักสิเป็นจังไดดอกลุ้นน้ำกันต่อไปครับ ละพ่อเห็ดละโงกเอ้ยพ่อเห็ดเผิงนกยุงดอกหนึงโอ้ย นี่ครับ นาแลน้อยครับ นี่อีกดอกหนึงน้อยๆเนี่ย เอาไปรด โงกเหลืองครับไข่หนึ่ง สีเหลือง เห็ดน้ำหมากครับ นี่แหละครับคือเห็ดน้ำหมากสำหรับที่พี่น้องที่เคยสอบถามกันเข้ามาเนาะว่าเห็ดกอก็เห็ดน้ำหมากอันเดียวกันบ่คนละอันกันนะครับเนี่ยเห็ดน้ำหมากนี่ดอกน้อยๆนะครับ อ๋อ เห็ดหยังล่ะครับเห็นแต่แดงๆเห็ดกอหรือเห็ดหยัง อยู่ข้างต้นกอต้น โอ้เห็ดเผิงแดงต้นนะครับโอ้ดอกงามๆเลย อืมอย่างงามเลยครับเดี๋ยวหามาอีกก่อน มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ โอ้ลุ้นนะครับ <laughs> จับบ่เห็น <laughs> ติดดากกระทาครับมื้อนี้ นี่ล่ะความหมานของเขามีให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่ล่ะครับเนี่ยได้เห็ดเผิงนกยุงมาเนี่ยเราก็ได้เห็ดละโงก ละโงกเหลืองซี่จูมนั่นล่ะครับเนี่ย โอ้ยเห็ดมื้อนี้หายากครับได้เห็ดนาแลได้เห็ดนาขาวได้เห็ดเผิงได้เห็ดรวมแล้วครับรวมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าได้บ่หลายอย่างละดอกสองดอกเนาะครับเนาะ มื้อนี้เขาก็มารอเบิ่งโคกสะพานหินเนาะครับก็คิดว่าเห็ดมันสิออกล่ะแต่ว่าเห็ดมันเงียบครับมื้อเนี่ย ย่างจนเลาะโคกแล้วครับบ่มีเลยโคกสะพานหินเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอันว่าเฮาหมานเป็นเห็ดรวมเนาะครับเนาะได้บ่หลายดอก เบิ่งของบ่าวแล้วครับบัดเนี่ย เห็นว่าละเบา
โอ้ยจริงเลย
<laughs>
เห็ดว่าอะไรพี่น้องโอ้ยเห็ดเห็ดมื้อนี้เห็ดห่างคักครับโอ้ยย่างไปหม่องใดก็บ่ออกจักเป็นจังได๋หรอกครับว่าแต่สิออกทุกโคกบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะสรุปโคกนี้ถือว่าออกหน่อยๆนะพี่น้อง
โคกนี้มันได้บ่หลายหรอกครับ ได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะมื้อเนี่ยเอาเป็นว่ามื้อนี้เฮาก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นมื้อที่ได้พักผ่อนแล้วเนาะครับเนาะหลังจากที่เฮาเก็บเห็ดก็หลายมื้อครับ ติดต่อกันยาวนานเติบอยู่แล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็ลงโคกแต่เช้าแล้วครับ <laughs> ประมาณเจ็ดโมงบ่เกินแปดโมงครับตอนเนี้ยเฮาก็สิได้กลับบ้านพักผ่อนกันแล้วเนาะครับบัดเนี่ยมื้อหน้าเฮาจังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่อยากโชว์เลย
แข็งแฮงบ่ได้
ซ้ำนี่แหละครับ
กิ่งออกตา
ไปมื้อหน้าเจอกันพุ่นละโคกเก่าเฮาพุ่นละ